ข้าเป็นองค์หญิงแห่งเมืองหนำแน่ ฉันจะต้องลงไปที่เมืองนี้โดยที่ไม่มีใครมารับฉันฉันไม่ลงวิอะไรอะคะ
คุณ
ข้างๆนี่อะไรคะเขย่า
เอาเบียร์ให้หน่อย
อังกะลุงหรือเปล่าคะ
เดี๋ยวเจอกันค่ะ
แรงมาก
Imposter รายการที่จะพาหลากหลายอาชีพมาร่วมเล่นเกมเพื่อค้นหาว่าใครเป็นตัวปลอมที่แฝงตัวเข้ามา พร้อมกับแชร์เรื่องราวดีๆ และข้อคิดจากความแตกต่างในสายอาชีพนั้นๆ ใน EP นี้จะเป็นอาชีพอะไร ไปดูกันเลย
สวัสดีค่ะ ชื่อแป้งค่ะ ลูกเรือหมายเลข1ค่ะ ปัจจุบันนะคะทำงานเป็นพนักงานต้อนรับสายการบินมาแล้ว 13 ปีค่ะ
เป็นลูกเรือหมายเลข2นะคะมายมนะครับชื่อจริงชื่อกัญชพัฒน์เนาะเป็นนักจิตวิทยาให้คำปรึกษาอยู่ในบริษัท ประสบการณ์อุ้ยเขินพี่เบอร์หนึ่งเลยอ่ะเพราะว่า เราก็เพิ่งจบมาสักพักแล้วก็เพิ่งมีโอกาสได้บินเองค่ะประสบการณ์ยังไม่เยอะเลยค่ะแค่2 ปีค่ะ
สวัสดีค่ะ ลูกเรือเบอร์3นะคะ ชื่อไอซ์นะคะวโรดมวงศ์สวัสดิ์ก็กำลังจะเป็นหัวหน้าพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินนะคะ การทำงานก็บินมาแล้วประมาณ 14 ปีค่ะ
พี่ด้านขวาก็แบบ 13 ปีแล้วพอพี่ด้านซ้ายก็14 ปี แล้วนี่ก็แบบ
เป็นลูกเรือนะครับครับชื่อแจ็คนะครับหมายเลข4นะครับบินมาแล้วทั้งหมดประมาณ4ปีนะครับ
พูดเลยว่าวันเนี้ยเนียนคือให้มา10บทบาท100บทบาทก็ตีบทแตกไม่มีทางตามรักกันไม่ได้
Imposter เหรอ วันนี้ฉันจะจับเธอให้ได้
อย่าคิดว่าจะหลอกผมได้นะครับ
แม่มาเองนะคะ แม่ว่าแม่จับได้
ซึ่ง
Mission ที่ 1 Ask me please ถามฉันหน่อย ผู้เข้าแข่งขันทุกคนผลัดกันถามคนละคำถามเพื่อเก็บข้อมูล โดยจะเล่นทั้งหมด 3 รอบ
ขอเลือกถามเบอร์ 4 ก่อนค่ะ เพราะว่าอยู่ไกลกันสุดอยากคุย <laughs> ถ้ามีคุณแม่พร้อมกับเด็กทารกขึ้นมาด้วยกันพร้อมกันนะคะ แล้วก็เด็กทารกเนี่ยร้องไห้จ้าเลยตลอดเวลาตั้งแต่เครื่องขึ้นมาค่ะ คุณแม่ก็ไม่สามารถที่จะควบคุมลูกได้ ลูกเรือพี่หมายเลข 4 จะรับมือกับสถานการณ์ยังไงดีคะ
คำถามที่พี่แป้งยิงแล้วน้ำเสียงเขาอะไรเงี้ยมันเหมือนแบบเขาทดสอบอะแล้วนี่เริ่มแล้วแบบ
เอาจริงถามมาขนาดนี้ก็คือลูกเรือจริงๆ <laughs> สิ่งที่ผมจะทำก่อนก็คือลองเข้าไปเล่นกับเด็กดูก่อนนะครับแต่ว่าก็ต้องดูด้วยว่าเราอะนะครับมีความสามารถในการเล่นกับเด็กแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าเราเล่นไม่ได้นะครับเราก็จะให้เพื่อนนะครับที่เป็นผู้หญิงหรืออะไรเงี้ยนะครับที่เขาอาจจะเคยมีลูกมาก่อนนะครับสามารถ control กับสถานการณ์ตรงนี้ได้เนี่ยก็จะให้เขาไปเล่นกับเด็กก่อนนะครับเพื่อดูว่าเขาสามารถ control ได้ไหม
เป็นผู้มีประสบการณ์ไม่แน่นะเนี่ย อ่าใช่
เตรียมตัวมาดีฮะ
ขึ้นเครื่องบ่อย
เลขหนึ่งอะน่าจะใช่แน่นอน
ถามข้างๆเนี่ยแหละค่ะหมายเลข3ค่ะ เพราะว่าเห็นประสบการณ์น่าจะเยอะที่สุดเป็นเกี่ยวกับเด็กเหมือนกันค่ะแต่ว่าอันนี้เป็นเด็กโตขึ้นมาหน่อย แต่ว่าน้องอาจจะมีความเป็นเด็กพิเศษอะค่ะมากับผู้ปกครอง แล้วคราวนี้เนี่ยน้องเริ่มมีอาการแบบร้องไห้โยเยด้วยความที่ไม่คุ้นชินกับสถานการณ์ใหม่ๆ ตรงเนี้ยค่ะ ถ้าเป็นลูกเรือหมายเลข3จะจัดการกับสถานการณ์ตรงนี้ยังไงบ้างครับ
ค่ะ ค่ะในกรณีนี้คือน้องเป็นเด็กพิเศษใช่ไหมคะ
ใช่
ถ้าน้องเป็นเด็กพิเศษนะในความคิดเห็นก็คือว่าผู้โดยสารท่านอื่นเนี่ยก็จะทราบแล้วล่ะว่าเขาแบบเป็นเด็กพิเศษอะไรอย่างงี้แล้วก็อุ๊ยน้องไม่สบายน้องแบบตรงไหนน้องอาจจะเจ็บตรงไหนหรือเปล่าคะคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถ้าคุณแม่ลองรับบอกว่าโอ้ปกติเขาไม่เป็นแบบนี้เลยนะอะไรอย่างเงี้ยที่บ้านเขาแต่ว่าเขาจะเป็นอย่างงี้แหละค่ะสักพักคือถ้าอะไรที่เป็นอาการปกติอะเขาก็จะบอกออกมาเลยโดยตอนนั้นเลยตัวเองแล้วก็สิ่งที่เราควบคุมได้ก็คือคอยอยู่คอยให้กำลังใจแล้วก็ลูกเรือเนี่ยสิ่งที่ต้องดีลกับผู้โดยสารนั้นก็คือต้องอยู่ใกล้ๆแล้วก็คอยแบบพูดค่ะว่าแบบเออตอนนี้เป็นอย่างนี้นะเออเดี๋ยวน้องก็โอเคแล้วเอาขนมให้น้องไหมคืออะไรก็ได้ที่รู้สึกว่าเรากำลังแคร์และเราใส่ใจผู้โดยสารท่านนั้นอยู่เขามีของเราคิดว่าเออเขาก็น่าจะมีแบบเจอเหตุการณ์มาเองแน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคิดว่านางน่าจะใช่ อยากถามใคร เบอร์2แล้วกันค่ะอยากคุยต่อ
ได้ค่ะ
ถ้าสมมติเจอเหตุการณ์ที่เป็นผู้โดยสารที่มาเลยเป็นองค์หญิงแห่งเมืองเด้อพอจะลงต้องมีนายน้อยมารับฉันนะถ้าฉันไม่มีใครมารับฉันจะไม่ลงอะตัวเองจะทำยังไง
ในชีวิตเนี่ยเจอมากกว่าองค์หญิงอยู่แล้วนึกออกปะแต่ประเด็นคือแบบฉันจะตอบยังไงให้มันไม่ใช่ career path ของฉัน แต่จริงๆก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่จะเรียกว่าบ่อยไหมอะมันก็ไม่บ่อยหรอกมันเป็นดวงมากกว่าค่ะอย่างเราก็เคยเจออยู่นะคะเหตุการณ์แบบนี้ก็ส่วนใหญ่ถ้าเกิดเครื่องมัน off แล้วอะค่ะเราก็จะพยายามคุยกับเขาตามเรื่องของเขาก่อนนั่นแหละเพราะว่าเขามีความเชื่อมีอะไรบางอย่างแบบนั้นเนี่ยค่ะว่าแบบมันเป็นจริงสำหรับเขาอะก็คงตามไปก่อนนะคะเออแล้วลองแบบลองต่อรองกับเขาดู
ต่อรองยังไงอะคะ
ต่อรองแบบในลักษณะที่แบบว่าเออถ้าอย่างนั้นอย่ารอให้ถึงก่อนดีไหมคะหรือว่าในตอนเนี้ย
ขอสับเลยอะค่ะขอสับว่าตัวจะพูดยังไงอะคะ
อ๋อเอาเป็น dialogue เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะว่าจะแก้ยังไงคะ
เอางั้นพี่ช่วยเป็นองค์หญิงให้หน่อยได้ไหมคะ
ข้าเป็นองค์หญิงแห่งเมืองหนำแน่ฉันจะต้องลงไปที่เมืองนี้โดยที่ไม่มีใครมารับฉันฉันไม่ลง
อ๋อคือองค์หญิงเนี่ยต้องการที่จะลงไปเมืองนี้ใช่ไหมแต่ว่า
ใช่
ต้องการที่จะต้องมีคนมารับเท่านั้นถูกไหมครับ
ใช่ถ้าไม่มีใครมารับฉันลงไม่ได้เจ้าคุณพ่อฉันไม่ให้ลง
อ๋อ อ๋อฟังดูคุณพ่อดูเป็นห่วงเนาะจับไม่ได้ไล่ไม่ทันถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวองค์หญิงเนี่ยนั่งก่อนดีไหมอยากให้องค์หญิงนั่งนั่งนั่งก่อน
ฉันก็นั่งฉันไม่ไปไหนทั้งนั้นฉันจะอยู่ตรงนี
โอเค ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยว
้ มีกลิ่น
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวถ้าเกิด ใกล้ถึงเวลาที่กัปตันจะเอาเครื่องลงแล้วเนี่ยเดี๋ยวลูกเรือจะเดินมาบอกองค์หญิงอีกทีดีไหม
ฉันลงแล้วนี่ฉันอยู่ที่พื้นแล้วนี่
รอก่อนค่ะรอก่อน อันเนี้ยเป็น dialogue แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เกินควบคุมแล้ว อันเนี้ยก็จะต้องแบบ ติดต่อกับสวิตช์ข้างล่างละที่จะต้องมาจัดการกับเขา ฉันก็ไม่รู้ว่าเขาดิวยังไงกัน <laughs> ฉันก็เลยแบบแทงกักอะแบบว่าทำแบบที่นักจิตเขาทำแต่ว่าแบบอาจจะไม่ทำแบบทั้งหมดก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแบบพูดไปเหอะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบแต่ตอนนั้นรู้แล้วแหละว่าแบบ กูนั่นแหละ
มันจะมี technical word บางอย่างที่มันเป็นคำเฉพาะที่ลูกเรือใช้ แต่หมายเลข2อย่างเงี้ยยังเรียกพนักงานภาคพื้นบางทียังเรียกว่าพนักงานข้างล่าง เราก็เลยแบบ เอ๊ะอันนี้ไม่น่าใช่นะ
พี่ลูกเรือหมายเลขหนึ่งครับ
ค่ะ
ยังอยู่ไหมครับ
อยู่ค่ะ
โอเคนะครับ
<laughs> เกือบเคลิ้มไปกับเจ้าหญิงเมื่อกี้แล้ว
โอเคพี่หมายเลขหนึ่งเนี่ยบินมานานนะครับก็น่าจะเจอสังคมแบบว่าเอาหน้าชิงดีชิงเด่นอะไรเงี้ยครับเลยอยากถามว่าสมมุติใน
อ่า
flight อย่างเงี้ยครับมีเพื่อนๆบางคนนะครับที่เขาอาจจะรู้สึกว่านะครับอยากให้หัวหน้าชมมีวิธีการทำงานกับเขายังไงบ้าง
ในนะตรงนี้ของการเป็นลูกเรือนะคะของหมายเลขหนึ่งนะ เนื่องจากลูกเรือเนี่ยเราได้ระดับเงินเดือนที่เท่าเทียมกันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเพื่อนอยากได้เอาหน้า เพื่อนอยากทำงานเยอะ เพื่อนอยากให้หัวหน้าชม เราก็จะพยายามสนับสนุนให้เพื่อนทำงานนะคะตะไบเล็บอยู่บนเครื่องสวยๆ
ขออนุญาตถามหมายเลขสองครับ
ได้ค่ะ
ไอจะขยี้อยู่ให้แหลก อยากรู้ว่าเวลาเราทำงานเป็นทีมอะครับสมมุติว่าถ้าเรานะครับทำพลาดแล้วเป็นโซนที่เราต้องรับผิดชอบร่วมกันอยากรู้ว่าลูกเรือหมายเลข2เนี่ยสมมุติเวลา purser ด่าเนี่ยเราจะแก้ตัวยังไงหรือว่าเราจะยอมรับผิดกับหัวหน้าของเรา
หมายถึงว่าตัวเราเป็นคนที่ทำพลาดถูกไหมคะ
ใช่เป็นตัวเราทำพลาดครับ
ถ้าตัวเราทำพลาดแล้วก็หลักฐานมันชัดเจนนะคะคงไม่แก้ตัวค่ะก็คงจะต้องขอโทษอะค่ะ ในสิ่งที่เราทำไปแต่ว่าเราก็ต้องขออนุญาตในการแบบจะ take situation หรือว่าสิ่งที่เจอในครั้งนี้เอาไปเป็นแบบบทเรียนเพื่อที่จะแก้ไขหรือว่าปรับปรุงให้มันดีขึ้นในครั้งต่อไป
แล้วเราจะบอกเพื่อนของเรายังไงดีครับ
ก็ต้องขอโทษในสิ่งที่เราบกพร่องหรือว่าสิ่งที่เราพลาดไปอะค่ะคือเพื่อนไม่ได้ทำอะไรผิดไงค่ะขอโทษค่ะพี่ๆ
ถามเบอร์หนึ่งแล้วกันค่ะ ขออนุญาตถามว่าถ้าสมมติว่าเป็นลูกเรือแล้วก็เจอผู้โดยสารที่กลัวความสูง
ค่ะ
กลัวที่แคบ แล้วผู้โดยสารนั่ง window ไปอีกตัวเองจะมีการแก้ปัญหายังไงคะ
ก็ถ้าเกิดเจอผู้โดยสารที่ค่อนข้างกลัวที่แคบค่ะ เราก็จะพยายามหาที่นั่งที่เป็นริมทางเดินให้กับผู้โดยสารได้ดีที่สุด จริงๆแล้วตัวผู้โดยสารที่มีความกลัวเหล่านี้อยู่นะคะ เขาจะรู้ตัวเองก่อน แล้วก็แจ้งที่พนักงานภาคพื้นเวลาเช็คอินก่อนตั้งแต่รอบแรก แต่ว่าถ้าเกิดบางครั้งที่นั่งมันอาจจะได้ไม่ตรงตามนั้น เราอาจจะให้ลูกเรือคนอื่นๆ ช่วยกันไปมอนิเตอร์หรือว่าไปพูดคุยเพื่อถามว่าผู้โดยสารต้องการความช่วยเหลืออะไรเพิ่มเติมอีกไหมนะคะ
ถ้าจะไม่หลอกอะเนี่ย
เรารู้สึกว่าเขาเอามาจากประสบการณ์จริง มันค่อนข้างแบบ detail
จะบอกว่าเบอร์หนึ่งคือรู้เลย เพราะว่าทั้งศัพท์คำพูดน้ำเสียงคือมาหมดคือแอร์แน่นอน ประสบการณ์ชีแน่น
เดี๋ยวขอถามหมายเลข4ค่ะ คือจากที่เป้าหมายว่าแบบจะทำยังไงจะตอบคำถามให้เนียนที่สุดกลายเป็นแบบจะป้ายคนอื่นยังไงให้แบบมันเป็นอาชีพอื่น ก็เดี๋ยวจะถามในลักษณะที่คำถามที่คล้ายๆกับที่หมายเลข4ส่งมา แต่ว่าจะเปลี่ยนกลับหน่อย ถ้าไม่ใช่ตัวคุณที่ทำพลาด แต่เป็นเพื่อนคุณในทีม คุณจะรู้สึกยังไงแล้วก็จะรับมือยังไงคะ
เขาอาจจะไม่ได้อยู่ในสายงานนี้ แต่เขาเห็นแต่ละคนพูดถึงสถานการณ์ต่างๆอะไรเงี้ยเขาก็เอาตรงนั้นนะครับมาถามเราต่อแก้ไขปัญหาได้ดีมากๆเก็บข้อมูลตลอดเวลา คือรู้สึกว่าเวลาทำพลาดแล้วมันเป็นโซนที่ต้องรับผิดชอบเดียวกันนะครับคือจะเข้าใจเขานะครับเพราะว่าตอนที่เราเริ่มไปบินใหม่ๆนะครับเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยทุกอย่างมันดูน่ากลัวไปหมดเลยนะครับมันอาจจะมีการผิดพลาดบ้าง แต่ว่าการทำงานนะครับมันต้องมีการผิดพลาดอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าไม่พลาดเนี่ยมันก็คือเราไม่ได้ทำงานอะไรเลยนะครับนั่นก็แปลว่าเราจะเข้าใจเขานะครับแล้วก็จะยอมรับผิดนะครับแล้วก็พร้อมรับผิดชอบไปพร้อมๆเขาว่ามันเป็นโซนที่เราต้องดูแลร่วมกันนะครับเพราะว่าถ้าเขาทำพลาดเนี่ยแสดงว่าเราก็พลาดเช่นเดียวกันคือเราไม่ได้เช็คเพื่อนของเรานะครับว่าเขาเนี่ยทำถูกต้องตาม security ไหม
โอ้โห คนนี้ยกขึ้นหิ้งเลย คนนี้ไอไม่แตะเลย เพราะไอรู้สึกว่าเขาใช่
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวขอคุยกับเบอร์3บ้างค่ะ
ได้ค่ะ
โอเคอยากรู้ว่าเบอร์3มีแฟนหรือยังคะ
โอ้ยเขินจังเลยค่ะ <laughs> มีแล้วค่ะ สวยขนาดนี้ไม่มีได้ไง
สมมุติว่าวันนี้เบอร์3เลิกกับแฟนไปแล้ว แล้วก็เลิกไม่ดีเลยค่ะ
ค่ะ
โกรธกันมาก
อ่า
กลายเป็นว่าแฟนเก่าที่เราไม่อยากเผาผีค่ะ ขึ้นมาบนเครื่องพร้อมกับแฟนใหม่
อืม
แล้วก็ปรากฏว่ากดเรียกนะคะ
ค่ะ
ตลอดเวลาเลยทำให้หมายเลข3ต้องเดินเข้าเดินออกเจอปะหน้ากันตลอดเวลาหมายเลข3 คิดว่าจะทำอย่างไรดี
อ่า มันจะเป็นอะไรที่สนุกมาก เพราะว่าในความรู้สึกของดิฉันนะคะ
โอเค
ก็คือว่าสิ่งที่กำลังเกิดทุกอย่างมันคือ challenge แล้วถ้าเกิดยิ่งเป็นอันนี้ต้องขยี้ค่ะ เราอ่ะมันเป็นอาชีพที่มีเสน่ห์ แล้วการจัดการกับคนไม่ว่าจะเป็นคนที่เราใกล้ หรือว่าจะเป็นคนที่เป็นผู้โดยสารก็ตาม มองว่ามันคือเนื้องานที่เราต้องดิว ก็ถ้าถามว่าจะต้องเจอ มันก็ต้องเจอ ซึ่ง flight time เราก็คงไม่เกิน 3-4 ชั่วโมงหรอกกำมังคะ เพราะฉะนั้นเจอแล้วก็จบแล้วก็ทำให้สวย เพราะว่าอาชีพอย่างเราต้องสวยเท่านั้นค่ะ ถึงจะเอาอยู่
โอเคค่ะ
เขาหากันเจออะมันกลายเป็นกลุ่ม cabin crew มานั่งคุยกันเว้ย แล้วฉันอยู่อย่างเงี้ย
ในขณะที่ผู้โดยสารกำลังฉลองขอแต่งงานบนเครื่องบิน จู่ๆก็เกิดตกหลุมอากาศอย่างรุนแรงแบบที่ไม่เคยเจอมาก่อน คุณจะมีวิธีการจัดการกับสถานการณ์อย่างไร
หมายเลข3นะคะ การขอแต่งงานก็คือภาพก็คือออกมา smooth แน่นอน แต่เมื่อ turbulence รุนแรงสิ่งที่ลูกเรือต้องทำนั้นก็คือความปลอดภัย หยิบ PA ก่อนเลยค่ะ ประกาศด้วยเสียงที่ firm ก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ จืดประกาศว่าให้นั่งอะไรอย่างงี้ค่ะให้เรียบร้อยรัดเข็มขัดนะคะ แล้วก็ให้สังเกตที่สัญญาณรัดเข็มขัดที่นั่งค่ะ เมื่อไหร่ที่ดับก็คือถึงจะเป็นสถานการณ์ปกติ แล้วถ้าเกิดเหตุการณ์ที่มีแบบกำลังขอแต่งงานกำลังหวานชื่นเนอะเด้งดึงไปแล้วอะไรอย่างงี้ แต่ว่าก็ทุกคนก็คงนั่งแล้วล่ะตอนนั้นลูกเรือก็สิ่งที่ทำได้คือคอย contact กับกัปตันค่ะว่าเดินได้ไหมลูกเรือพอจะถ้าเกิดว่ามันโอเค มันโอเคเราสามารถที่จะไปฮิวผู้โดยสารได้ตอนนั้น ก็คือไปบอกเจ้าบ่าวเจ้าสาวหรือว่าอะไรเงี้ยบอกว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่ big surprise ค่ะ ซึ่งปกติไม่มีใครได้เจอนะคะ นี่ถือเป็นข้อดีค่ะอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ดูด้วยว่าบาดเจ็บอะไรยังไงหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ค่ะ ไม่ยากแก้ตอนไหนคะแก้ตอนลงค่ะ ตอน landing นะคะทำให้ประทับใจก็ประกาศไปเลยสิคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเล่าเลยประสบการณ์ตรง
เพิ่มเติมจากพี่หมายเลข3นะครับ คือรู้สึกว่าถ้า turbulence เนี่ยมันอาจจะรู้ก่อนที่จะขึ้นไปก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าไปเจอ clear air turbulence จริงๆเนี่ยก็ให้ทำตามพี่หมายเลข3เลยนะครับ แต่ว่าถ้าเบื้องต้นเนี่ยก่อนขึ้นเครื่องหรือว่าก่อนที่จะไปบินเนี่ยกัปตันก็จะ brief ก่อนอยู่แล้วนะครับว่าจะเกิด turbulence ช่วงไหนนะครับเราอาจจะเซอร์ไพรส์เนี่ยตอนช่วงที่มันไม่มี turbulence นะครับแต่ว่าถ้าช่วงที่เกิด turbulence เนี่ยก็ให้ผู้โดยสารเนี่ยอยู่ในความสงบนะครับ
หนึ่งก็ได้ค่ะ ในกรณีถ้าเกิดขึ้นจริงๆอะค่ะ มันก็จะมีหลักในการทำงาน เช่นไม่ว่าจะเป็นการบอกให้ผู้โดยสารทุกคนนั่งประจำที่นะคะ รวมถึงทั้งหลังจากนั้นเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะมีวิธีในการที่เขาเรียกว่าเข้าไป reassure ผู้โดยสาร หรือว่าเป็นการคอยดูแลทั้งสภาพจิตใจ แล้วก็สภาพร่างกายว่ามันมีตรงไหนบาดเจ็บที่ลูกเรือจะต้องเข้าไปช่วยเหลือด้วยเช่นเดียวกัน
เราแบบมองเพิ่มต่อจากหมายเลข3อะค่ะคำตอบของหมายเลข3ที่บอกว่าเป็นเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกหรือว่าการสร้างความประทับใจในเมื่อแบบมันถูกเขาแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ shot feel หรอไปแล้วบนเครื่องเนื่องจากว่ามันไม่ success อย่างเงี้ยแล้วแบบก็ทำตอนแบบ land สิส่วนเรื่อง policy หรือว่าทำตามแบบ security อะไรเงี้ยแบบ เราเชื่อว่าลูกเรือทุกคนเรื่องนี้มันไม่พลาดกันอยู่แล้ว
คนเนี้ย <laughs> ไม่ใช่เรา <laughs> ถ้าเป็นลูกเรือจริงๆเนาะมันต้องเร็วมันต้องกระชับอะไปต่อจ้าองค์หญิงเสด็จเนี่ยไอ้ก็เลยรู้สึกว่าอะ เจไม่ใช่แล้ว
ก็ แน่ใจจริงๆหรอคะว่าสงสัยหนูก็พวกพี่ๆแบบประสบการณ์เยอะก็พูดกันไปหมดแล้วอะพี่ไม่รู้สึกแปลกๆหรอคะว่าทำไมพี่หมายเลขหนึ่งเขาถึงแบบมีคำถามที่มันเซตมาขนาดนั้นอะเขาอาจจะเคยเป็นแอร์แต่ตอนนี้เขามาสอนหรือว่ามา train ก็ได้
Mission ที่ 2 What is this? สิ่งนี้คืออะไร ผู้เข้าแข่งขันเลือกหนึ่งแผ่นป้าย แล้วเล่าประสบการณ์พีคๆตามแผ่นป้ายที่ได้รับ
หมายเลข4ค่ะ
ได้คำว่าเด็กเล็กค่ะ
โอ้ก็ถ้าเป็นเด็กเล็กส่วนใหญ่ผู้ปกครองเขาจะมีการเตรียมความพร้อมลูกๆเขามาส่วนหนึ่งแล้วแหละแต่ว่าถ้าจะมีปัญหาจริงๆหรือว่าเกิดแบบงอแงหรือว่าไม่สบายตัวจริงๆถ้าเกิดไม่ได้เป็นเรื่องของการเจ็บป่วยอะไรต่างๆที่น้องเป็นความไม่สบายตัวอย่างเงี้ยด้วยความที่เขารู้สึก ไม่คุ้นที่หรือว่ามันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกแบบไม่ secure กับสถานที่ตรงนี้บางทีสิ่งที่เราทำได้อาจจะเป็นการแบบลองไปคุยกับคุณแม่ว่าแบบมันมีแบบว่าอะไรที่แบบเป็นของพกติดตัวหรือว่าอะไรที่ทำให้น้อง secure เพิ่มขึ้นได้ไหมนอกจากคุณแม่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะทำให้แบบเป็นสิ่งแวดล้อมที่น้องคุ้นเคยให้ได้มากที่สุด
เอา6ค่ะ
ได้เป็นคำว่าห้องน้ำค่ะ
สำหรับห้องน้ำนะคะที่ไม่เคยลืมเลยแน่นอนนะคะก็เคยมีอยู่ครั้งหนึ่งนะคะที่เราเปิดประตูห้องน้ำไปแล้วค้นพบว่าเราเจอจุดที่ผู้โดยสารเข้าห้องน้ำปล่อยน้องอุนจิไว้นะคะทุกบริเวณทั่วไม่ว่าจะเป็นข้างบนชักโครกนะคะบนที่ล้างมือบนกระจกแล้วก็ทุกมุมเนื่องจากวัฒนธรรมเขาจะมีความเชื่อว่าเขาจะไม่ทิ้งทับที่กันนะคะนั่นก็เลยเป็นสาเหตุหนึ่งนะคะที่จะทำให้ลูกเรือทุกคนตัดสินใจยอมแพ้ค่ะแล้วก็ปิดห้องน้ำล็อกนั้นแล้วก็งดใช้ค่ะ
เบอร์ 5 ค่ะ
ได้คำว่าอาหารค่ะ
ก็ถ้าเราขายของบนเครื่องนะคะ ก็จะมีอาหารขายอะไรอย่างงี้เนาะจะเจอเรื่องอาหารหมด สมมติว่าสั่งกะเพราอยากกินกะเพราอ่ะแล้วว่าผู้โดยสารโอ้ออเดอร์เยอะมากเลยค่ะแล้วหมดที่ตรงนั้นพอดีอะไรอย่างเงี้ยวิธีแก้ก็คือว่า อะไรที่ใกล้กะเพราล่ะคะเราก็จะมีอะไรที่เมนูใกล้ๆกันก็ลองแบบบอกว่าเป็นอันนี้ดีไหมคะอันนี้ดีไหมคะอาจจะไม่โดนใจแต่รับรองว่าโดนปากแน่นอนค่ะก็คือคุยเพลินๆให้ผู้โดยสารลืมว่าต้องว่าเราอะไรอย่างเงี้ยว่าทำไมหมดอะไรเงี้ยโอ้บอกหนูอยากผัดให้เหมือนกันค่ะแต่ข้างหลังไม่มีกระทะ
เบอร์หนึ่งครับ
ประตูทางออกฉุกเฉินค่ะ
ขอบคุณครับถ้าเป็นเรื่องประตูเนี่ยต้องบอกว่าถ้าใครที่เป็นลูกเรือเนี่ยก็จะเคยเห็นผู้โดยสารที่อยากจะมานั่งนะครับหรือว่าบางคนเนี่ยมานอนตรงประตูทางออกฉุกเฉินเลยด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าบริเวณที่ตรงนั้นเนี่ยมันจะกว้างนะครับแล้วก็ขาเนี่ยบางทีจะเหยียดได้ยาวอะไรอย่างเงี้ยครับเนาะยิ่งเวลาบินไฟยาวๆเนี่ยจะเจอผู้โดยสารบางคนเนี่ยมานอนเกือกกลิ้งนะครับอยู่บริเวณทางออกประตูฉุกเฉินนะครับเพราะว่าที่มันกว้างอะครับแต่จริงๆจะบอกว่าถ้าวันนี้ ถ้าเขานอนอยู่ตรงนั้นนะครับมันจะเกิดอันตรายนะครับเวลาเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินขึ้นจริงๆนะครับเพราะนั้นคืออาจจะให้เช็ค condition นะครับว่ามีอะไรบ้างที่ควรจะนั่งตรงนั้นได้นะครับ
รู้อยู่แล้วมันแบบชัดเจน เพราะว่าแบบที่สงสัยพี่เบอร์หนึ่งอ่ะเพราะว่าเหมือนแบบตอนที่เราไปพยายามแบบไปเรียนหรือว่าไป train อย่างเงี้ยกับสถาบันอะน้ำเสียงแล้วก็แบบสถานการณ์ตัวอย่างหรือว่าแบบทุกๆอย่างที่พี่เขาเตรียมมาวันเนี้ยมัน familiar มันคุ้นมากๆมันเหมือนสิ่งที่แบบคุณครูเขาสอนเราอะเราก็เลยแบบรู้สึกว่าพี่เบอร์หนึ่งแบบ มันพี่เขา beyond อะเออบางทีแบบอาจจะด้วยแบบ experience ด้วยแต่ว่าแบบ คำถามหรืออะไรหลายๆอย่างเขาดูเตรียมมาดี ป้ายสี
รับป้าย
เป็นการป้ายสี
อิจฉา
Mission ที่ 3 Show me how you do ทำให้รู้ว่าเป็นตัวจริง ผู้เข้าแข่งขันจะต้องเอาชนะอุปสรรคผ่านการแสดงอย่างสุดความสามารถ ให้ทุกคนเชื่อว่าเขาเป็นตัวจริง ไม่ใช่ imposter ที่ปลอมตัวมาอย่างแน่นอน
หมายเลข2ค่ะ
ผู้โดยสารไม่ยอมรัดเข็มขัด
ฮันนี่เบอร์4ค่ะ ไม่อยากรัดเข็มขัดเลยค่ะ มันแน่นวันนี้น้องกินเยอะ เอาออกให้หน่อย
คุณแม่คุณแม่คุณแม่เบอร์3หนูไม่อยากรัดเข็มขัดเลยค่ะคุณแม่ค่ะ
อ๋
เอา
เราไม่
อ
ออกเลยค่ะลูก
รัดกันทั้งครอบครัวได้ไหมคะคุณแม่
เอาออกเลยค่ะลูกมัน
เอาออกเลย
ค่ะได้
แน่น
จะไป
โอเคค่ะ
ค่ะ
รัดทำไม
อย่าพึ่งนะคะผู้โดยสารเอาผู้โดยสารเดี๋ยวรบกวน
เดี๋ยวทับกุชชี่เบล
ยังไงก็ปลอดภัยอยู่แล้วไม่ต้องรัดหรอก
ฟังแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวผู้โดยสารรบกวนฟังก่อนนะคะสักครู่นะคะผู้โดยสารหมายเลข1ที่เป็นคุณลูกแล้วก็ผู้โดยสารหมายเลข3แล้วก็หมายเลข4นะคะตอนนี้เครื่องเรากำลัง บินอยู่นะคะดังนั้นทุกคนเนี่ยต้อง
ตัวเองไม่ต้องไปฟังตัวเองเอาออกตัวเองเอาออก
รัดเข็มขัดนะคะเพื่อความปลอดภัยนะคะไม่เครื่องเกิดมีปัญหาขึ้นมาหรือ
ออกตัวเองเอาออก
ไฟที่แล้วเขาก็บอกว่าไม่รัดก็ได้
ว่าตกหลุมอากาศ อ๋อ flight ไหนเอ่ย
แล้วเธอเป็นใครมาให้ฉันรัดไม่เคยบอกให้มีคนสั่งฉันแบบนี้เลยนะ
แม่จัดการเลย
ต้องรัดนะคะเพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารเองนะ ขอบคุณพี่ๆเบอร์1 3แล้วก็4เดี๋ยวเจอกันค่ะ
เอ้ย
แรงมาก
strategy อะไรแบบที่จะทำให้พลิกเกมที่จะทำให้คนเขาเชื่อไปอย่างอื่นไม่เอาละเอาจอย ได้เวลาสนุกแล้วสิ
เบอร์3ค่ะ
ผู้โดยสารไม่ยอมยกกระเป๋าเอง
โอ้ย
ได้เวลาสนุกแล้วสิ
สวัสดีค่ะผู้โดยสารทุกท่านยินดีต้อนรับค่ะ
คุณคะ ช่วยยกกระเป๋าหน่อยค่ะ
ค่ะ ผู้โดยสารคะกระเป๋า
ไม่ค่ะไม่ค่ะฉันรู้ค่ะว่าคุณจะบอกอะไรแต่ว่า
รู้หรอคะ
ดิฉันจ่ายเงินมาค่ะ
ผู้โดยสารคะถ้า
พี่แอร์
ดิฉันจ่าย
รู้เนี่ย
ครับช่วยยกให้เขาหน่อยได้
เงินมาค่ะคุณต้องยกค่ะ
ใจเย็นๆก่อนนะค
ไหมครับพอดีเข
คุณต้องยก
ะ
าไม่
ค่ะ
ผู้โดยสารแถวคนที่1และคนที่2รบกวนนะคะใจเย็นๆนะคะ
สบายอะครับ
คนที่
ผู้โดยสารไม่ทราบนั่งอยู่ตรงไหนคะ
เนี่ยค่ะก็ยืนอยู่ตรงนี้ค่ะแล้วก็
แถวเท่าไหร่คะแถวตรงนี้นะค
พอดีเขาเล่นฟิตเนส
ข้างบนยังไม่ปิด
ะ
มาครับแล้วแบบ
อะค่ะ
ขออนุญาตนะคะพนักงานขอแจ้งนิดนึงนะคะข้อมูลค่ะจริงๆนะคะทางสายการบินของเราค่ะสามารถโหลดกระเป๋าได้ฟรีทุกใบเลยนะคะ
คือกระเป๋ามันหนักมากเลย
ทราบค่ะแต่ว่าอันนี้มัน
หากผู้โดยสาร
ปกติ
ไม่ได้เกิน
ต้องการนะ
เสียเงินตลอดเลย
ค่ะมันแค่หิ้วบอลได้ค่ะ
คะ
อะครับ
เดี๋ยวจะสามารถโหลดกระเป๋าให้ได้ค่ะผู้โดยสารค่ะคือกระเป๋าของผู้โดยสารค่ะค่อนข้างแพงมากเลยค่ะแอร์เนี่ยนะคะไม่สามารถที่จะช่วยหยิบได้เลยค่ะกลัวว่าจะทำกระเป๋าของผู้
ก็เลยเอาขึ้นมาค่ะแต่ว่าช่วยยกให้หน่อยได้ไหมคะ สรุปว่าจะยกไหมคะ
ไม่เป็นไร
โดยสารนะคะ
สรุปว่าไม่
ค่ะ
อนุญาต
เสีย
อนุญาต
ครับอนุญาต
ยกใช่ไหมคะ
ค่ะ
หายนะ
ยกเลย
ยกเลย
คะ
คุณ
สรุปว่าไม่ยกใช่ไหมคะเดี๋ยวขอคุยกับ
ค่ะ
ผู้โดยสาร
กัปตันค่ะ
เหมือนอัดอั้นยังไงก็ไม่รู้อะ
เหมือนอัดอั้นโดนเองเคยแบบมือสั่นหน้าแดงอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ทำอะไรไม่ได้คือแบบทำได้แต่ยืนฟังพอเราได้เจอมาค่อนข้างเยอะละเราก็เริ่มที่จะจัดการกับอารมณ์ของเราในณตอนนั้นได้ค่ะ fierce กว่านี้พี่ก็เจอมาแล้วค่ะ
เอา6ค่ะ
6นะครับผมผู้โดยสารสั่งเหล้าไม่หยุดเมามาก
รับอะไรดีคะ
คอเบลค่ะคอเบลค่ะ
สวัสดีค่ะผู้โดยสารมีอะไรให้ช่วยคะ
ขอ เบียร์ค่ะเอาเบียร์นะคะไม่กิน
ได้เลยค่ะ90 บาทค่ะ
อุ๊ยต้องเสียเงินด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะสายการบินเราไม่ได้รวมบริการนะคะอุ๊ยอะไรอะคะ
คุณ
ข้างๆนี่อะไรคะเขย่า
เอาเบียร์ให้หน่อย
อังกะลุงหรือเปล่าคะโอ๊ยผู้โดยสารใจเย็นๆค่ะรับอะไรนะคะ
เอา
น้องต้องจ่ายเงินเหรอ
เร็ว
ได้ค่ะรอสักครู่นะคะ
อันนี้คือ
ขออีก
เดี๋ยววิ่งเปรี้ยวไม้หนึ่งไปรับเอาไปเอาเบียร์มาให้ถ้าเจอแบบนี้ก็คือแบบพ่อคะเรียก security เลยค่ะเราก็ไม่มีขออภัยด้วยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตเป็นสไปร์อร่อยๆค่ะ
อะไรนะคะน้องพี่
ตอนนี้เขาบริการไกล
คุณพี่น้องเสิร์ฟให้คุณพี่แล้วค่ะทอนแล้วเรียบร้อยค่ะ
ตอนนี้เขาบริการใครคะ
ถามว่ารับมือได้ไหมก็ทุกคนก็ไม่ยอมให้เรารับมือได้อ่ะดูแล้ว หัวจะปวด
เอาเบอร์4ครับ
ผู้โดยสารอยากอัปเกรดที่นั่งฟรี
แก นั่งตรงนี้ดีไหมย้ายเลยดีป้าเบอร์สอง
เอาแกเดี๋ยว
ไปเบอร์สามด้วย
ผู้โดยสารครับ
เย้าย
ดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตผู้โดยสารทีละท่านนะครับอันนี้มีใครอยากอัปเกรดที่นั่งบ้างเหรอครับ
ดิฉันเนี่ยสาม
ดิฉันด้วยค่ะมาด้วยกัน
อ๋อสามท่านเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ต้องเรียนให้ทราบก่อนว่าถ้าอัปเกรดที่นั่งหรือว่าจะมานั่งตรงที่ที่สบายขึ้นนะครับอาจจะมีค่าใช้จ่ายครับ
แต่มันไม่มีใครนั่งนะคุณ
อ๋อใช่
แค่นี้เองทำไมต้องเสียตังค์มันก็ว่างอยู่ไม่ใช่หรอ
ใช่ครับมันว่างอยู่ครับแต่ว่าทางสายการบินเนี่ยจะมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของตรงนี้นะครับ
มันว่างอยู่แล้ว
ไปโซนอื่นได้ไหมครับอาจจะขออนุญาตให้ลองดูก่อนนะครับ
โอ้ยไม่ต้องหรอกค่ะ
นี่สามสาวซาซ่ามาเองนะคะ
หนักมากๆไม่สามารถย้ายได้นะครับผู้โดยสาร
ประสบการณ์จริงล้วน
3 2 1โอเคไปเลย
รู้เลย
สวัสดีค่ะ
เนี่ยเขาเป็นคุณครู
รู้เลย
เขาเป็นคุณครู
สองสาม พี่เป็นลูกเรือจริงหรือเปล่าครับหรือว่าเป็นตัวปลอม
ก็ ไม่ได้เป็นค่ะ สวัสดีครับ ชื่อกันสพัฒน์วงลา ก็ตอนนี้ประกอบอาชีพแบบนักจิตวิทยาคลินิกอยู่
มีหน้าพูดแบบพูดดีมากค่ะ
นั่นไง ใช่ค่ะ
ชื่อนางสาวอนงนาถสุวรรณน้อยนะคะ ชื่อเล่นแป้งค่ะ ปัจจุบันนะคะทำงานเป็นหัวหน้าพนักงานต้อนรับนะคะ บนสายการบิน ก็ทำมาหลายสายแล้วพอสมควรนะคะ มีประสบการณ์โดยประมาณ 13 ปี รวมถึงทั้งเป็นครูผู้ฝึกสอนนะคะ ของพนักงานต้อนรับใหม่ด้วย
เป็นทั้งหมดที่โดนสงสัย
ใช่แต่สงสัยเก่งมากเป็นครูจริง
เป็นทั้งหมดที่โดนสงสัย
สวัสดีค่ะ ชื่อไอซ์ค่ะ วโรดมวงศ์สวัสดิ์ค่ะ ก็ปัจจุบันก็กำลังจะได้รับพนักเป็นหัวหน้าพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินเช่นกันค่ะ แล้วก็บินมา 14 ปีค่ะ คลั่งไม่ไหว
ครับสวัสดีครับชื่อเล่นชื่อแจ็คนะครับชื่อจริงชื่อบรรณพงษ์ซื่อสัตย์นะครับก็เป็นลูกเรือนะครับอยู่สายการบินนี้มาประมาณ4ปีนะครับก็ประสบการณ์จริงไม่ได้เยอะมากนะครับแต่ว่าอยากเป็นหัวหน้าเหมือนกันอ๋อล้อเล่น <laughs> นะครับ
จริงๆถ้าบนเครื่องอย่างเมื่อกี้ที่เราเล่นนะคะ ก็จะเจออารมณ์โกรธเยอะ แต่จริงๆแล้วอารมณ์ที่เราไม่ค่อยเจอคืออารมณ์เศร้า จริงๆถ้าเป็นลูกเรือทุกคนเลยอะโดยที่ทั่วไปเรารู้กันนะคะ เราจะพยายามควบคุมอารมณ์เราไม่ให้โกรธหรือไม่ให้เศร้าหรือเขาเรียกว่ามีอะไรมากระทบจิตใจ เพราะว่างานที่เราทำอะค่ะมันเป็นงานที่เกี่ยวกับ safety ความปลอดภัยของทุกๆคน ดังนั้นในตรงนี้เราจะต้องมีการควบคุมอารมณ์เราให้ดีที่สุดแล้วเหมือนแยกแบ่งภาคว่าอันนี้มงนี้คือสวมมงนี้คือมงบ้านนะ มงนี้คือมงแฟน เราต้องปรับตัวเราเอง แล้วก็ฮิวตัวเองให้ได้
พอยิ่งทำงานไอ้ว่ายิ่งประสบการณ์มากขึ้นน่ะการมองคนน่ะกลายเป็นว่าเราเหมือนจะเป็นแบบต้องพึ่งนักจิตวิทยานะคะคือหมายถึงว่าเหมือนจะต้อ่งเรียนอะไรแบบนี้ไปในตัวโดยที่เราไม่รู้เลยว่าเอ้ยมันสำคัญเนาะการที่เราแบบเจอคนแบบมากมายถ้าเราเริ่มจากตัวเราก่อนอะไรอะไรเราก็เอาอยู่นะคะก็คือ
ใช
mindset ต้องมาเนาะเพราะว่าหน้างานก็คือแบบเขาผู้โดยสารไม่รู้เนาะต้อง professional แหละมันคืองานที่เราเลือกแล้วเราก็ต้องทำออกมาให้ดีเสียหน้าไม่ได้ว่างั้น
ใช่ใช่ ใช่ อย่างเงี้ย
อืม ต้องมองหาในสิ่งที่มันเป็นความสุขในงานของเราอะครับนะมันจะได้ไปกลบไอ้จุดที่เราเสียใจเราโกรธเรานู่นเรานี่มานะครับก็คือ the show must go on นะครับพอเราอยู่หน้างานแล้วนะครับมันก็เหมือนเราต้องแสดงเป็นอีกคนหนึ่งที่บางทีเราอาจจะมัน่แค่
ถูก อืม ใช
tend to be แต่ลึกๆอะเราก็ต้องพยายามให้มันรู้สึกแบบนั้นจริงๆ
ใช่ อาถูกถูก
นะครับเวลาเจอผู้โดยสารเวลาเจอเพื่อนร่วมงานต่างๆการ communication ของลูกเรือเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับสมมุติถ้าเราไม่ไหวอะเราบอกพี่
ค่ะ ใช่ ค่ะ
purser ก็ได้พี่ผมแบบเจอเหตุการณ์แบบเลวร้ายมากๆเลยอันนี้ผมอยากบอกพี่ไว้ก่อนว่ามันจะมีบางช่วงที่มันเบลอไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยบอกไปแต่ว่าเราก็พยายามทำหน้าที่ของเราเต็มที่นะครับ
ค่ะ
เราต้องมองว่าทุกคนเป็นมนุษย์ มนุษย์คือมันรู้สึกได้ มันมีมุมมอง มันมีความคิดที่แตกต่างกัน ดังนั้นแล้วเราต้องอนุญาตให้ตัวเองรู้สึกอะเรา accept ความรู้สึก เพราะว่ามันไม่ได้สำคัญว่าเราจะโกรธใคร เราจะโกรธพ่อโกรธแม่ แต่โกรธแล้วมันไม่ได้แปลว่าเราจะทำอะไรกับพวกเขาที่เรารู้สึกแย่แบบนั้นอะในตอนนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ย ได้ มันไม่ได้อนุญาตให้ทำแบบนั้น แต่เราอนุญาตให้ตัวเองได้รู้สึก แล้วเราไปหาทางออกอื่น ๆ ที่มัน healthy หรือว่าไม่ทำให้แบบมีปัญหาในชีวิตเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยได้ อันเนี้ยสำคัญกว่า ให้ความสำคัญกับความรู้สึก เพราะเราก็แค่มนุษย์คนหนึ่งอะค่ะ มันไม่มีถูกไม่มีผิดในเรื่องของการจัดการอารมณ์ มันทำได้หมดเลย ขอแค่ว่าคุณยังทำแล้วมันยังส่งผลดีกับตัวคุณ ยังทำให้คุณ release อารมณ์เหล่านั้นได้ จากโกรธจากเศร้าจากอะไรก็ช่างแล้วกลับมาอยู่แบบตรงกลางได้ แล้วมันยังคงได้ผลก็ทำไป แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันเอฟเฟกมันเริ่มใช้ชีวิตยากละมันเริ่มไม่อยากเจอสังคม ฉันเริ่มไม่ชอบตัวเอง ไม่กล้าส่องกระจกใดๆอะไรเงี้ย แต่มันไม่ work แล้วอ่ะ มันก็ต้องลองหาทางอื่น แต่ถ้าไม่มั่นใจหรือว่าไม่แน่ใจว่าสิ่งที่ตัวเองทำเนี่ย เฮ้ยมัน healthy หรือยัง ก็ 1323 โทรไปเช็คกับเขาได้ <laughs> เราโทรไปถามพี่เขาได้ว่าแบบยังไงที่ทำอยู่อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อยากถามคนที่บ้านหน่อยว่าแล้วตัวคุณล่ะ มีวิธีการจัดการกับอารมณ์ความรู้สึกของตัวคุณยังไง ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ความรู้สึกเชิงลบ หรืออารมณ์ความรู้สึกเชิงบวก เมื่อมันเกิดขึ้นแล้วตัวคุณทำยังไงกับมันได้บ้าง ลองเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม ไม่ว่าจะเป็นทางความคิดที่เกิดขึ้น หรือวิธีการจัดการที่คุณทำมันได้ผลยังไง ช่วยเล่าให้ฟังใต้คอมเมนต์หน่อย ก็วันนี้ก็จบลงไปแล้วสำหรับรายการ Imposter เนาะซึ่งฉันก็โดนจับได้ตั้งแต่รอบแรกเลย ไม่สามารถหลอกใครได้เลยอะแต่ถ้าใครอยากรู้ว่า EP หน้าจะเป็นอาชีพอะไร
ก็สามารถกดติดตามได้เลยที่บ่อจอย Channel ค่ะ
และใครชอบคลิปนี้นะครับ สามารถกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ แล้วก็กด Subscribe ได้นะครับ
สำหรับวันนี้นะคะ พวกเรา4คนขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
ย